มาได้แต้มแต้มที่หนึ่งเลยเพื่อนๆเออ ผม นี่ กระป๋อมตัวนี้ใหญ่เลยนะ ตัวผู้เลย เอาขออนุญาตเก็บแต้มนะเพื่อนๆเด้อ มาแล้วแต้มทวิตเลย สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่อง SouphanBanna ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ก็สิได้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปหา ของกระป๋อมและเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกได้สองมื้อเลย ก็ก็สิได้ไปเลาะเบิ่งกระป๋อมแถวทุ่งไร่ทุ่งนาได้เพื่อนๆบัดนี้ได้ เอาลุ้นไปนำกันติดตามไปนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อว่าก็สิได้ กระป๋อมพอได้อยู่ได้กินหมดเลยได้ ไปติดตามไปนำกันเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆถือว่าเขาก็เลาะไปแถว แคมโฮคือคือบ้านแถวนี้แหละ นี่ถือไม้คล้องไปข้างในนะ โอ้ยเลาะหา หาของกระป๋อมหรือว่าหากิ้งก่า กระป๋อมคอแดงและยามนี่ได้ ฝนตกใหม่ๆนี้ ค่อนข้างที่จะเห็น มาได้แต้มแต้มที่หนึ่งเลยเพื่อนๆ เออ ผม นี่ กระป๋อมตัวนี้ใหญ่เลยนะ ตัวผู้เลย เอาขออนุญาตเก็บแต้มนะเพื่อนๆเด้อ มาแล้วแต้มทวิตเลย นี่เราโค้ง ไปไปคล้องกันเลย ปอมตัวไม่ใหญ่เลยครับ น้อยๆคล้องเบิ่ง โอ้หลัก หลักขนาด เรียบร้อยเพื่อนๆนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่กระป๋อมตัวใหญ่ไปเลยนะปอมน้อยน้อยก็เอาได้แป๊บนึงโอ้ขึ้นเทิงเลยเพื่อนๆก็เลยจะได้เอามากระสุนซอยเอามากระสุนซอยลงเลยเด้ใหญ่เติบนะนี่โอ้นี่ใหญ่เติบนะกระผมกานะใหญ่ใหญ่เติบเลยทำนี่เขาก็ได้เอามือทุนซอยเลยเลยกระผมกาเอาขออนุญาตเก็บแต้มนะเพื่อนๆมาแล้วกระผมกาเลยนี่เพื่อนๆถือว่ากระป๋อมเฮาก็ได้ก็มีหลายเพื่อนนะแต่ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วซ้ำนี้กระป๋อมเฮานะวันนี้ก้อยก็สิได้
คนไทยเอิ้นหยังวะกินกากบ่
ก้อยกินนะ สิได้ก้อยกระป๋อมสู้กันกินแล้วบัดนี้เพราะว่าหาหามาแต่เช้าพุ่นนะก้อยก็ไม่ได้เฮ็ดกินสักว่าจะเฮ็ดกินซำแรงนี่แหละคิดว่าคือสิพอกินอยู่ดอกทำนี้ว่าสแกเพิ่นยังดังไฟอยู่ดังไฟแล้วแล้วก็สิได้จี้เผาแล้วก็สิได้ปิ้งให้มันสุกเลยสิได้ฟักนะบัดนี้ฟักแล้วก็สิได้ก้อยกันเลยนะ
ไปจูดขี้เหงื่อเป็นพุ่นนั่นก็ดังไฟให้เจ้าติดนะ
จี้เอาเก็ตนอนเลยเพิ่นๆมานี่กำลังเฮ็ดเอาละประมาณห้าตัวนี่ถือว่าเลิกกินแล้วนะกระป๋อมนี่กับกระป๋อมก้าบานเขาเอิน บ้านเขาเอิ้นกระป๋อมก้ากระป๋อมตัวนี้ มันสิใหญ่กว่ากระป๋อมธรรมดาเด้อเพิ่นๆกระป๋อมธรรมดานี่ มันสิน้อย หมอนี่ข้ออิดหมอนี่จะตัวใหญ่ ความแซ่บเพิ่นก็คือสิซ้ำกัน ฝนตกเลยคือสิแล่นก็อ้อล้อโกนแล้วบัด ขึ้นดงขึ้นภูก็ โอกาสที่ได้พบก็คือสิสูง ในใดก็บัด พู้นแหละโอกาสขึ้นภู นี่คอยไปเลาะ เลาะเบิ่งว่า สิได้พบบ่ว่า แล่นล้อโกน คันกระป๋อมกาไปนี่เขาก็จะซอยอยู่ได้ ค่อยมีของละอันนี้ เพราะว่าจะมันไป ใหญ่ซำนี้ซอยเลยแหละ
โดนแล้วไปเรียนอยู่ทางพร้อมคือบ่บอกลูกบอกผีเที่ยวแต่ค้าทางทางมันต่ำโหได้มาแม่ เฮ็ดยังจะไปเล่นอยู่ทางผีมันเที่ยวทางมันต่ำโหได้ ครั้งจำนี้ละผีมันออกไปหากินนะ กูบอกเลยเด้จำนี้มันสารวนอัดประตูไว้ไว้ อัดตูโหหัน อัดนะแม่ เดี๋ยวครับมือร้ายประตูมันต่างโหหานบ่โหมันเฮามา เพราะว่าแหกไปเล่นอยู่ทางซะอีก
อันเด้ ถือว่าแล้วเรียบร้อยนะจี้เรียบร้อยปานนี้ก็สิได้ล้างล้างล้างแล้วก็ ปาดแล้วก็สิได้อันน่ะ อันน่ะสิได้ปิ้งนะเพิ่นๆไปลุยกันเลย อุ้ยน้ำเต็ม เอาละ อ้าว ตัวนี้นะคือสิออกคักแล้ว ใส่ออกหมดเลยนะเพื่อนๆ ใส่ออกหมดเลย ไข่ไข่ไหลเนี่ย อืม โหมันกับผ้านะ เออมันสุกไว ส่วนตัวน้อยนี่ก็มือบีแล้วก็ได้
ไปเอาไว้ถ้าสุรินทร์ถ้าเปิงไผ่เฮีย
เรียบร้อยเพื่อนๆนี่ ปิ้งนะบัดนี้ได้ เกี่ยวมาเซอร์ตะไฟคือเก่า ไฟนี่ไหม้แล้วนี่ โอ้ เขาก็ย้ายบ่อนปิ้งนี่ไปเพิ่นมาปิ้งอยู่เฮิรน เขาแม่อยู่ไป เฮิรนเขาสะพิมพ์ไปมาปิ้ง ถือว่า สะโพกตัวน้อยก็ถือว่าสุกแล้วได้เพิ่น ถ้ายังตัวใหญ่นี่แหละ ตัวหางนี่ก็ได้ละ ยังตัวใหญ่ตัวใหญ่สุกแล้วก็สิได้ฟัก เฮ็ดลาบเลยนะรอบนี้เฮ็ดก้อยนะบ่แม่นลาบ ฟักอยู่นี่เลยนะ ฟักอยู่ในหม้อปรุงอยู่เฮิรน เอาแนวปิ้งมันมันฟักยากนะ พอพอพอ เรียบร้อยแล้วเพิ่นๆฟักเรียบร้อยแล้วบัดนี้เขาก็สิได้กลับมือเฮิรนแล้วบัดนี้เอาเครื่องปรุงเครื่องไปสั่งอยู่อยู่เฮิรนอยู่ซ่าน วันนี้ค่อยฟักแล้วแล้วก็ปิ้งแล้วแล้วก็ก็สิได้กลับแล้วบัดนี้นะ กลับมือปรุง เครื่องอยู่เฮิรนอยู่ พู้นแหละไปเพื่อนๆ กลับมือปรุงกัน
พอพูดขึ้นไปเล่นอยู่ห้อง พูดขึ้นไปเล่นอยู่ห้อง
โบง โบงพอไหมครับ โบงโบงโบง
หนักบงนะ
อืม เป็น เอาคูณมาดิ แรกเอาคูณอีก
การรถ
กระโพก เป็นการก้อย คัก โหนดมันเอา คัก
นี่ดูนะ โอเคโอเค ยังอ่ะ ฮะ ยังอ่ะ ยัง โอเคไม่ยัง ฮะฮะ เออ อ๋อ นี่ไม่ยังนะ โอ้โหเลย น้อยยังนะ
ชิมรสชาติกันเด้อเพื่อนๆเด้อ
ยัง
อืม
แน่ว่า
หาอะไรแล้ว ถือว่าถ้วยนึงนี่ คอยเสียไปให้แม่นะ
มาเกาะเพาะมาเกาะเพาะพ่อแม่ เอาเดี๋ยวแต่เปิดมาเกาะ
แม่เพิ่นกินเปรี้ยวไม่ได้หรอก อ่า
เพื่อไปเถอะ
อายแล้ว เอาบักอายเพิ่นเอาไปฮือไม่เพิ่นเด้อไปแล้วนี่เพิ่นไปแล้วคือไม่เลยค่อยๆเด้อชนอันนี้ก็ผู้แอบอันนี้ก็ได้น้องมุกจะกินข้าวแล้วบ่น้องมุกก็สิได้ทาสาวแก้วมาแต่งพระข้าวว่าน้ำแล้วก็สิได้กินข้าวกินน้ำนะเพื่อนๆฮะเพื่อนๆถือว่าแล้วแล้วแต่งพระข้าวก็ก็ก็ได้สิได้กินข้าวกินน้ำนะเพื่อนๆวันนี้น้องมุกน้องปุ้ยมาเลยโอ้นี่แหละแซ่บอ้าวน้อย
ครับ
แซ่บเนาะโอ้ก้อยกระป๋อม
เอาหัว
ฮะก้อยก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำนะเพื่อนๆนะวันนี้ได้แซ่บๆนำกันเลยน้องปุ้ยเพิ่นแซ่บได้เพื่อนๆแซ่บป่ะปุ้ย
แซ่บ
โอ้แซ่บไอ้น้องปุ้ยมาแซ่บป่ะมุกแย่บแซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆอายก็คักขนาดเพิ่นว่าฮะถือว่าค่อยและครอบครัวก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่ห้อยแล้วเพื่อนๆฉันคลิปวิดีโอนี้ค่อยก็สิได้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ขอมุกขอบเจอนำ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ อี พี หน้าพบกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี